สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ลูกเพจพี่กัลนะคะ แล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ เที่ยงครึ่งนะคะ มาเจอกับพี่กัลนะคะ พร้อมกับสาระความรู้ดีๆในการเลี้ยงลูกนะคะ การดูแลตนเองระหว่างตั้งครรภ์คลอด แล้วก็หลังคลอดค่ะ วันนี้นะคะ พี่กัลก็จะมาให้ความรู้นะคะ เหมือนเช่นเดิม แล้วก็ตอบคำถามในช่วงท้ายค่ะ สำหรับความรู้ในวันนี้ค่ะ ขอยกเอานะคะ คุณหมอประเสริฐนะคะ ผลิตผลการพิมพ์ค่ะ หรือ อาจารย์หมอประเสริฐเนาะ เป็นอาจารย์ที่คุณแม่หลายท่านก็อาจจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของคู่มือเลี้ยงลูกค่ะ 25 ข้อในคู่มือเลี้ยงลูก วันนี้พี่กัลจะขอยกเอามาพูดค่ะ เนื่องจากว่าคือจะบอกว่ามันใช้ได้จริงและมันใช่มากๆ อยากให้คุณแม่รู้กัน เผื่อใครยังไม่เคยอ่านนะคะ ก็วันนี้พี่กัลก็จะมาพูดทบทวนให้ฟังค่ะ เพื่อนำไปใช้ในการเลี้ยงลูกนะคะ หลายๆข้อพี่ว่าตรงกับสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่กำลังเผชิญปัญหาอยู่ หรือว่ากำลังประสบอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นถึงในเรื่องของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ คุณแม่ที่เหนื่อยเกินไปในการเลี้ยงลูกนะคะ วันนี้มีคำแนะนำจากคุณหมอประเสริฐมาฝากนะคะ เริ่มความรู้กันเลยละกันเนาะ วันนี้พี่กัลก็มาพร้อมกับความรู้ 25 คู่มือพ่อแม่นะคะ จาก นายแพทย์ประเสริฐนะคะ ผลิตผลการพิมพ์นะคะ ต้องขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่ ให้ความรู้ดีๆในการเลี้ยงลูกนะคะ สรุปมาได้ตรงมากเลยค่ะ ข้อแรกเลย ข้อนะคะ พ่อแม่พูดตรงกันเสมอนะคะ ปู่ย่าตายายควรให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่ก่อน จะได้ทำให้หลายเรื่องเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น นะคะ ข้อที่2ค่ะ ถ้าเลี้ยงลูกคนเดียวมันเหนื่อย แล้วอีกคนหนึ่งไม่ได้ช่วยนะคะ แทนที่จะตัดพ้อหรือพยายามแก้นิสัยอีกคนหนึ่งนะคะ เอาเวลาในแต่ละวันมาออกกำลังกายและเลี้ยงลูกนะคะ เรื่องจะง่ายกว่าแล้วก็เหนื่อยน้อยกว่าค่ะ อันนี้พี่เกณก็เห็นคุณแม่หลายท่านบอกว่าคุณพ่อไม่ได้ช่วยอะไรเนาะ เวลาพี่เกณลงโพสต์เนาะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองนำข้อคิดข้อนี้ไปปฏิบัตินะคะ เปลี่ยนใครมันคงเปลี่ยนยากค่ะ เราต้องเปลี่ยนความคิดเราแล้วก็ เปลี่ยนวิธีปฏิบัติของเราดีกว่านะคะ ข้อที่3ค่ะ ถ้าจ้างพี่เลี้ยงนะคะ พี่เลี้ยงนะคะ ควรมีหน้าที่ทำงานบ้าน ซักล้าง ล้างจาน ซื้อกับข้าว หรือไปทำธุระให้เราอื่นๆนะคะ แต่การแตะเนื้อต้องตัวลูกมากที่สุด ก็คือคุณแม่นั่นเอง คุณแม่นั่นเองนะคะ คุณแม่คุณพ่อนั่นเองนะคะ อย่าปล่อยให้ลูกอยู่กับพี่เลี้ยงมากกว่าพ่อแม่นะคะ ข้อที่4ค่ะ ถ้าจะเลิกกันนะคะ คือทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าจะเลิกกันเนี่ย ไม่ต้องอ้างว่าจะอยู่เพื่อลูกนะคะ ให้บอกลูกชัดเจนเลยนะคะว่า คุณพ่อคุณแม่จะตกลงกันเป็นเพื่อนกันนะคะ จะไม่เป็นสามีภรรยา และก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอีกต่อไป แต่เรารักลูกเสมอนะคะ ห้ามกล่าวร้ายกันนะคะ ห้ามว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้ลูกฟังเป็นอันขาดค่ะ ใครดูละครเรื่องกะหลัดรักไหม กะหลัดรักพี่ว่าดีนะคะ เรื่องของ ที่คุณแอนทองผสมนะคะ <laughs> รู้เลยพี่กัลดูละครเรื่องนี้เนาะกะหลัดรักกะหลัดรักนะชื่อละครเขา ที่เขาทะเลาะกับสามีแล้วแยกทางกับสามีเนาะเขาดีมากนะคุณแม่เขาไม่ได้กล่าวร้ายคุณพ่อให้ลูกฟังเลยนะคะในทางกลับกันเนี่ยช่วยปกป้องซะด้วยซ้ำนะคะ ข้อที่5ค่ะ ถ้าอะไรก็ไม่ได้แล้วนะคะถ้าทำอะไรก็ไม่ได้แล้วนะคะ ให้ออกกำลังกายทุก30นาทีทุกวันวันละ30นาทีนะคะถ้าไม่มีออกเวลาค่อยออกกลางวันนะคะอย่าพูดว่าไม่มีเวลานะคะ ถ้าไม่สะดวกทำควรพบแพทย์นะคะ คือมันเครียดมากมันไม่ไหวนะคะก็คือจะให้ใช้การออกกำลังกายช่วยนะคะ ข้อที่6ค่ะ ในการเลี้ยงลูกขวบปีแรกให้ อุ้มกอดให้นมนะคะ นอนด้วยกันนะคะ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่มีคำว่ามากเกินไปค่ะ เข้าใจไหมคะอุ้มกอดให้นมนะคะนอนนะคะให้มากที่สุดค่ะ ข้อที่7ค่ะ อ่านนิทานก่อนนอนให้กับลูกฟังค่ะมีคนถามพี่กัลว่าต้องอ่านเมื่อไหร่ค่ะก็สามารถเริ่มได้ตั้งแต่เกิดเลยค่ะแล้วก็อย่าลืมงดหน้าจอก่อน2งดหน้าจอนะคะแรกเกิดถึง2ขวบไม่ให้ดูหน้าจอเลยนะคะแล้วก็ฝึกให้ลูกกินข้าวด้วยตัวเองให้ได้ก่อน2ขวบ ทำกันหรือเปล่าคะเนาะ ข้อที่8ค่ะเล่นกับลูกให้มากที่สุด ข้อที่9ค่ะ เมื่อลูกเริ่มแบบ เตาะแตะเดินได้ทรงตัวได้ดีใช้งานมือได้ดีนะคะ ให้ลูกเริ่มช่วยจับทำงานบ้านคือคำว่าช่วยจับไม่ใช่หมายความว่าหมายถึงให้เขาเป็นหลักนะคะให้เขาได้ลองทำจับไม้กวาดล้างจานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้ดูนะคะทำด้วยกันนะคะและพอเขาเริ่มทำได้เราก็เริ่มให้ความมั่นใจเขาแล้วก็ถึงปล่อยให้เขาทำนะคะ ข้อที่10ค่ะหากลูกร้องอาละวาดนะคะกรี๊ดตีหยิกข่วนดิ้นลงไปชักดิ้นชักงอนะคะขว้างปาข้าวของนะคะ พฤติกรรมที่ลูกไม่สามารถควบคุมตัวเองได้พี่กัลแนะนำว่าให้คู่มือนี้นะคะบอกว่าให้เรานะคะจับ ลูกอุ้ม เข้าไปกอดอุ้มออกจากพื้นที่ณจุดนั้นนะคะ และบอกลูกสั้นๆว่าพฤติกรรมนี้ห้ามทำทำไม่ได้นะคะ ทำวนไปเมื่อไรที่ลูกเริ่มทำได้นะคะหรือหยุดพฤติกรรมนั้นเราอย่าลืมชมเชยให้เขานะคะ ข้อที่11ค่ะคุณหมอประเสริฐแนะนำว่าให้ลูกไปโรงเรียนนะคะ หลัง3ขวบค่ะ หากจำเป็นต้องไปนะคะก่อน3ขวบซึ่งพ่อแม่สมัยเนี้ย ก็ต้องบอกว่าบางทีหลายท่านก็จำเป็นนะคะควรเลือกโรงเรียนที่เล่นมากกว่าเรียนเล่นมากที่สุดนะคะ ข้อที่2หากลูกไปโรงเรียนแล้วมีพฤติกรรมถดถอยนะคะพฤติกรรมเปลี่ยนนะคะให้ไปรับกลับในตอนเย็นให้เร็วที่สุดนะคะแล้วกลับมาบ้านก็ชดเชยโดยการเล่นอยู่กับลูกนะคะ ให้มากที่สุด ข้อ13ค่ะอย่าลืมชมลูกที่พฤติกรรมนะคะไม่ได้ชมลูกที่ผลการเรียน ไม่เน้นผลการเรียนให้เน้นพฤติกรรมนะคะ เด็กจึงจะพัฒนา ข้อ 14 หลายเรื่องรอได้ค่ะ เช่น ขี้กลัว ไม่กล้าแสดงออก ไม่แบ่งของเล่น หวงของ แย่งของเล่นเพื่อน ไม่ชอบคนแปลกหน้า ไม่ชอบเข้าสังคม ขี้อายหรือว่าไม่กล้าหาญ จะบอกว่าพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ต้องเครียดนะคะ เป็นเรื่องที่ <coughs> รอได้เด็กๆเนี่ยเร็วช้าต่างกันนะคะ <coughs> ข้อที่ 15 ค่ะ ให้เกียรติพี่เสมอ ให้ความสำคัญกับพี่ คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูก2คนนะคะ เราต้องให้เกียรติพี่ ให้ความสำคัญกับคนพี่เสมอนะคะ ให้พี่รู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญที่ช่วยแม่ดูแลน้องได้ เขาถึงจะรักน้อง ไม่แยกห้องนอน ไม่เอาไปให้ใครนะคะ ในวันที่น้องเกิด หลายคนก็คือกลัวว่าลูกคนโตจะนอนไม่หลับ พี่เข้าใจนะ ประมาณว่าเป็นห่วงลูกคนโตแหละ แต่เราไปแยกเขาออกไปอะค่ะ บางทีมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าพอมีน้องปุ๊บเขาถูกทิ้ง หรือว่า พอมีน้องปุ๊บพาเขาไปเข้าโรงเรียนหรือเข้าเนิร์ส ซึ่งจะบอกว่าถ้าเราเตรียมจะมีลูกเนี่ย พี่กันถึงบอกว่าการวางแผนการตั้งครรภ์มันเป็นเรื่องสำคัญ เราก็จะต้องแพลนก่อนเลย ที่จะเอาเขาเข้าไปก่อนแล้ว ที่ก่อนที่น้องจะออกมา ไม่ใช่พอน้องออกมาปุ๊บเอาไปเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ห้ามทำ ข้อที่ 16 ค่ะ เมื่อลูกถูกเด็กโตกลั่นแกล้ง เราต้องป้องกันนะคะ ไม่ใช่เวลามาฝึกความเข้มแข็ง ข้อที่ 17 นะคะ พี่น้องตีกันให้แยกวงนะคะ โดยไม่ตัดสินความ ไม่ต้องตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะคะ เพราะว่าเมื่อเขาดีกันแล้วค่ะ เขาก็จะมาเล่นกันต่อค่ะ รอเวลาที่เขาจะเรียนรู้ บ้านพี่กันก็ขนาดวัยห่างกันก็ยังมีนะคะ มีตีกันบ้างนะคะ 18 ค่ะ ยอมให้ลูกป้องกันตัวเองได้ที่โรงเรียนนะคะ โดยมีข้อแม้ว่าจะต้องมาเล่าให้เราฟัง ว่าทำอะไรไปบ้างนะคะ เราจะได้ช่วยกันคิดนะคะ ข้อที่ 19 ค่ะ ฝาแฝดอยู่ร่วมชีวิตกับเรามากที่สุด และหาเวลาอยู่ส่วนตัวที่รักคนตามอากาศตามโอกาสค่ะ ลูกโกหกให้บอกเขารู้ว่า ให้บอกเขาว่าเรารู้มาว่าอะไร หากขโมยให้พาเอาของไปขโมยที่ขโมยมาเนี่ยไปคืนนะคะ และลงนั่งคุยกันนะคะ อย่างเปิดเผยนะคะ เรื่องการให้เงินและใช้เงินของลูกว่าทำไมมันใช้ไม่พอหรือว่าอะไรยังไงเนาะ ข้อที่ 21 เด็กเฉื่อยเด็กช้าให้ทำตารางกิจวัตรประจำวันอยู่ด้วยกันให้เราอยู่กับเขาและกำกับเขาและทำด้วยกันเสมอนะคะ ชมเชยเมื่อทำได้นะคะ ข้อ 22 ค่ะ เด็กพิเศษเด็กเรียนไม่เก่งให้รักเขาแบบที่เขาเป็นนะคะ มองหาความถนัดเรื่องที่ชอบและส่งเสริมเต็มที่ อย่ามัวแต่เล่นในสนามที่เราแพ้แน่นอน มันคือการศึกษาไทยคือทุกวันนี้คือเครียดกับเรื่องลูกมากเลยอะเวลาลูกเรียนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะที่บ้านเป็นกันไหมเนาะ อย่างบ้านพี่กันเนาะก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมลูกทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องพยายามดึงตัวเองออกมาดึงตัวเองมาว่าลูกเรามีข้อดีหรือมีความถนัดด้านอื่นบางเรื่องเขาอาจจะไม่ได้เก่งนะคะเนี่ยกันพยายามคิดอย่างเงี้ยค่ะ ข้อ23สำหรับลูกวัยรุ่นนะคะ แล้วมีความเกเรให้คุณพ่อคุณแม่ทำบ้านให้น่าอยู่นะคะงดบ่นนะคะงดพูดงดว่านะคะแล้วรอเขากลับบ้านเสมอ ข้อ24พูดความจริงเสมอไม่ว่าจะ เรื่องที่เขาไม่ใช่ลูกแท้ๆหรือว่าเราเป็นบ้านที่2หรือเรื่องของปัญหาในครอบครัวค่ะคุณแม่ป่วยคุณพ่อป่วยอะไรเงี้ยคือให้เขารับรู้นะคะเด็กก็จะได้ปรับตัวได้เร็วขึ้น และข้อ25ไม่รู้จะเลี้ยงลูกยังไงนะคะ ให้เลี้ยงแบบ อ่านหนังสือเล่นกับลูกนะคะทำงานบ้านเป็นการเพิ่มเติม EF ให้กับลูกค่ะจบ25ข้อนะคะวันนี้นะโอเควันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะ บ่ายโมงแล้วขอบคุณทุกการไลค์การแชร์ขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่ติดตามเพจพี่กัลแล้วก็ YouTube พี่กัลนะคะยังไงวันไหนพี่กัลไลฟ์ก็แวะเข้ามาทักทายได้นะคะไม่มีปัญหาหรือว่าไม่ได้อยากฟังความรู้ก็แวะมาทักทายได้นะคะวันนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ